เสร็จแล้วครับ ปลาหมึกของเราปลาหมึกหวานของเรา เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง
บอกรสชาติ
สวัสดีครับหยุดแล้วทำอะไรดีวันนี้เราจะมาทำปลาหมึกหวานกันนะครับ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีน้ำตาลปี๊บนะครับ นี่สามเกลอของเรานะครับ น้ำปลาครับ ซีอิ๊วขาวครับน้ำมันพืชครับแล้วก็นี่ปลาหมึกของเรานะครับเดี๋ยวเรามาตำสามเกลอกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดสามเกลอก่อนนะครับเราจะใช้น้ำมันพืชแค่ นิดเดียว เร่งไฟหน่อยนะครับจะได้ร้อนเร็วๆ โอ้โอ้โอ้น้ำมันร้อนแล้วหรี่ไฟนะครับโอ้มันแรงไป อุ๊ยอุ๊ย เราจะผัดสามเกลอนะครับ
พอมีกลิ่นหอมแล้วใส่
พอไม่กลิ่นหอมแล้วเราใส่ปลาหมึกลงไปเลยนะครับ เราจะเร่งไฟแรงนิดนึงนะครับ
เราจะผัดปลาหมึกกันไปก่อนนะครับ
ปลาหมึกเริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลลงไปนะครับ เดี๋ยวเรารอน้ำตาลละลายนะครับ พอน้ำตาลปี๊บละลายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ
ซีอิ๊วขาว
ใส่น้ำปลาเดี๋ยวเราชิมใหม่นะครับ เริ่มอร่อยแล้วนะครับ มีรสชาติเค็มๆมันๆ หวานๆ รอให้น้ำเหนียวฝ่านี้ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ อ่า ปลาหมึกของเราใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ เสร็จแล้วก็ตักใส่ชามเลยนะครับ
ว้าว โอ้โห น่ากินน่ะ
เสร็จแล้วครับ ปลาหมึกของเรา ปลาหมึกหวานของเรา เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อืม
อืม รสชาติจะออกหวานหวาน
มองกล้องด้วย
มีเค็มตะล่อมตะล่อม หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม และคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะครับ